เรียนบาลีดีนักเป็นหลักศาสตร์ เสริมฉลาดปราดเปรื่องเรื่องภาษา อนุรักษ์พุทธธรรมพระสัมมา คงคุณค่าพุทธศาสตร์คู่ชาติไทย อันบาลีศึกษาศาสตร์ธาตุภาษา ทรงคุณค่าน่าจะเรียนเปลี่ยนวิถี แปลปิฎกสาธกพจน์บทบาลี เป็นสักขีวจีปราชญ์ศาสตร์เจริญสวัสดีครับวันนี้มาพูดกันถึงเรื่อง การสอบพระปริปริยัติธรรมแผนกบาลี ก็ผมได้ไปบันทึกใน YouTube นะฮะทุกท่านไปดูย้อนหลังได้ไลฟ์สตรีมสด เมื่อวันพุธที่ ยี่สิบสาม มีนาคมที่ผ่านมาที่สนามตรวจข้อสอบสนามหลวงทั่วประเทศ นวสัมพยาบางขุนพรหมนะครับ ก็วันนี้จะมาพูดถึง กลิ่นอายของการศึกษาพระบาลีนะครับ วันก่อนผู้ได้พูดประวัติโดยย่อความเป็นมาของการศึกษาพระบาลีนะในยุคปัจจุบันเนี่ย ก็ย่อจริงๆนะฮะเนื้อหาไม่มากเท่าไร ก็ยังไม่สิ้นกระแสความนะครับ พอพูดแล้วต้องพูดให้ถ้วนกระแสความ การศึกษาพระบาลีโดยเฉพาะปัจจุบันนั้นใช้ข้อเขียน นะข้อเขียนชื่อ เข้าใจว่าจะเอาตามแบบตะวันตกนะเพราะว่าเปลี่ยนมาในสมัยรัชกาลที่ห้า ก่อนข้อเขียนในสมัยก่อนก็เรียกว่าแปลปากเปล่า เอาคัมภีร์มากางเลยนะครับ แล้วก็ สอบไล่ใครสอบไม่ผ่านก็ไล่ออกไปก่อน ให้ออกไปก่อน สมัยก่อนยังไม่มีนาฬิกาก็ใช้ ทนาน หรือว่ากะลานะจุดเทียนไปมันจะมีรูกะลา เอาไว้ใน อ่างน้ำมันก็จมไปเรื่อยจนกระทั่งไฟดับนะคือหมดเวลาสอบ แปลปากเปล่าในยุคนั้นนะครับ แต่ว่าสมัยรัชกาลที่ห้านั้นประเทศไทยเราเป็นความเจริญรุ่งเรือง บางอย่างก็ต้องอนุวัตให้เร็วขึ้นไม่ต้องล่าช้าเพราะฉะนั้นการศึกษาต้องเหมาะให้แก่ปัจจุบัน จากที่เรียนสมัยก่อนเรียนกันสองปีแล้วค่อยสอบนะฮะ เราเรียนสมัยก่อนมูลกระจายนะครับ หรือว่าปัทรูปสิทธิ สัทนีติเรียนแบบรากศัพท์แตกฉานจะยอมรับว่าแตกฉานจริงๆนะ เบื้องต้นใช้ศรัทธาใช้ความจำให้ได้ก่อนเมื่อจำไม่ได้แล้วจำสูตรได้ทั้งหมดแล้วเช่นอัตถวคราสัญญาโตอัคราตบาทโยเอกจตาริสังตโตตันสาระอัฏฐะ อะไรเป็นต้นไปเรื่อยๆ จำสูตรแต่สุดท้ายแล้วมาจำเสร็จแล้ว ข้อความเข้าใจก็จะ เข้ามาได้ไม่ยาก อันนี้เป็นการศึกษาในยุคก่อนซึ่งแปลปากเปล่า ซึ่งเมื่อมาเป็นเป็นข้อเขียนนี่สมัยรัชกาล ที่หกนะผมถ้าจำผมจำไม่ผิดนะครับ ก็ผมก็ได้คนทำเนียบแม่กองบาลีสนามหลวงถึงปัจจุบันนี้นับแต่มีข้อเขียนมานี่นะฮะในยุคปัจจุบัน เป็นรูปที่แปดนะครับแม่กองบาลีสนามหลวงปัจจุบันคือพระเดชพระคุณพระพรหมโมรี สุชาติรัตน ธรรมรัตโนนะครับท่านเจ้าคุณสุชาติธรรมรัตโนเปรียญธรรมเก้าประโยคนาคหลวงวัดปากน้ำภาษีเจริญ ถือว่าเป็นแม่กองบาลีสนามหลวงนับแต่มีข้อเขียนมาเป็นรูป ที่ แปดนะครับ รูปที่แปดต่อจากเจ้าพระคุณสมเด็จพระมหารัชมังคลาจารย์ ช่วงวรปุญญมหาเถระเปรียญธรรมเก้าประโยควัดปากน้ำภาษีเจริญเช่นเดียวกัน ในสมัยก่อนอย่างที่ผมกล่าวแล้วนะฮะว่าการสอบบาลีสนามหลวงนั้นสอบโดยแปลปากเปล่า เอากำราคัมภีร์สมัยก่อนเป็นใบลานด้วยซ้ำนะ อ่ะกี่ผูกหนึ่งผูก หรือกี่บท มาแปล เช่นสัทธาอนุปัสสตาวิหารันโตแปลพยัญชนะอะไรก็ว่าไปยกศัพท์มาหรือแปลโดยอรรถ บางสร้างสมัยก่อนท่านบอกท่านดูบุคลิกด้วย บุคลิกของผู้ที่มาสอบไร่เนี่ยสอบปริญญาธรรม น่าเลื่อมใสไหมควรผ่านไม่ผ่านไหมแต่มาท่านเก่งจริงบุคลิกก็ไม่เกี่ยวเหมือนกัน อ่ะแต่ที่ผมจำได้นะครับแล้วก็อยู่ในทันถึงในยุครัชกาลที่เก้า ที่ท่านเคยสอบบาลีสนามหลวงสมัยแปลปากเปล่าแล้วอยู่ในถึงยุครัชกาลที่เก้านี่นะฮะ เช่น สมเด็จพระสังฆราช อยู่ญาโนทยมหาเถระ เปรียญธรรมเก้าประโยค หรือสมเด็จพระอริยวงศาคตญาณ สมเด็จพระสังฆราชสกลมหาสังฆปรินายก สมเด็จพระสังฆราชพระองค์ที่สิบห้าแห่งกรุงรัตนโกสินทร์ พระคุณท่านรูปนี้นะครับเป็นปริญญาธรรม เก้าประโยครูปแรกในรัชกาลที่ห้า รูปแรกเลยนะฮะ นี่ แล้วก็ยังมี สมเด็จพระสังฆราชอีกพระองค์หนึ่งนะครับที่สอบได้เปรียญธรรมเก้าประโยคแล้วก็ได้เปรียญธรรมเก้าประโยคขณะเป็นสามเณรด้วยในสมัยรัชกาลที่ห้า สมเด็จพระพุทธเจ้าหลวง สมเด็จพระปิยมหาราชหรือว่าสมเด็จพระ จุฬาสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว ทรงโปรดปรานมากถึงขนาดอุ้มสามเณรนะนั่นคือ สามเณรปลด ต่อมาได้รับฐานะมาเป็นสมเด็จพระสังฆราชสมเด็จพระอริยวงศา สมเด็จพระอริยวงศาคตญาณ สมเด็จพระสังฆราชสกลมหาสังฆปรินายกพระองค์ที่สิบสี่ นะครับ ท่านเป็นสังฆราชก่อนสมเด็จพระสังฆราชอยู่วัดสะเกศนะครับ สมเด็จพระสังฆราชอยู่พระองค์ที่สิบห้า สังฆราชปลดพระองค์ที่สิบสี่ สมเด็จสังฆราชปลดนี่ต่อจากสมเด็จกรมหลวงวชิรญาณวงศ์นะฮะวัดบวรเป็นองค์พระองค์ที่สิบสาม อันอันนี้พระองค์พระคุณท่าน สมเด็จสังฆราชเจ้าท่านอยู่ใน ธรรมยุติกนิกายวัดบวรนิเวศวิหาร แต่ว่าท่านเป็นเปรียญธรรมเจ็ดประโยคนะครับหม่อมราชวงศ์ชื่นนพวงศ์ แต่สมเด็จพระสังฆราชปลดก็ดีสมเด็จพระสังฆราชอยู่ก็ดีนี่ฮะ สอบเปรียญธรรมเก้าประโยคได้ในขณะ สอบปากเปล่า ก่อนข้อเขียนฮะ แล้วยังมีหลายนะฮะแต่แต่ที่ไม่ทันถึงรัชกาลที่เก้าคือสมเด็จพระสมเด็จพระวรรณรัตน์เฮงเขมจารีแต่เปรียบเสมือนขงเบ้ง อ่ะร้อยกองอยู่ในท่ามกลางมหาเถรสมาคมท่านเป็นคณาจารย์เอกฝ่ายคันถธุระด้วย เราปฏิปทาท่านแม้สมเด็จ สมเด็จพระมหาสมณเจ้ากรม วชิรญาณวโรรสยัง ทรงชมนะฮะว่า ถ้าธรรมยุติกนิกายพระอาราม ไม่มีเจ้าอาวาสสมเด็จพระวรรณรัตน์เฮงเนี่ย เป็นแทนได้คือท่าน เรียกว่าสมัยก่อนนะฮะเป็นสำนักตกศิราอันนี้ก็เปรียญธรรมเก้าประโยคสมัยรัชกาลที่ห้า นี่ อาผมว่าพอย้อนไปลึกเลยนะฮะ ก่อนที่จะมีข้อเขียนปัจจุบันนี่นะครับ ก็ เป็นปากเปล่าอ่ะผมก็เพื่อกระชับความนะฮะ นับเมื่อมีข้อเขียนสอบโดยข้อเขียนนั้นก็เริ่มมาเลย แม่กองบาลีสนามหลวงรูปแรกในขณะที่เป็นข้อเขียนนั่นก็คือทุกท่านคงจะทราบดีนะครับ คือสมเด็จพระสังฆราชแพรหรือว่าสมเด็จพระอริยวงศาคตญาณสมเด็จพระสังฆราช แพรติสะเทวมหาเถระประเดชธรรมห้าประโยควัดสุทัศน์เทวราราม ท่านเป็นแม่กองบาลีสนามหลวงขณะดำรงสมณศักดิ์ที่สมเด็จพระวรรณรัตน์นะดำรงตำแหน่งตั้งแต่ปีพุทธศักราช สองพัน สี่ร้อยเจ็ดสิบเอ็ด ถึงพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบสี่ เนี่ย เป็นแม่กองบาลีสนามหลวง คือว่าคณะสงฆ์เนี่ยได้จัดให้มีการสอบบาลีสนามหลวงทั่วราชอาณาจักร โดยมีแม่กองบาลีสนามหลวงเป็นผู้ดำเนินการจัดสอบตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันนี่แหละฮะ มีมหาเถรสมาคมมหาเถระได้รับแต่งตั้ง จากแม่กองบาลีสนามหลวงตามลำดับ นะ ถึงปัจจุบันนะฮะ แปดรูปนะรูปแรกคือสมเด็จพระสังฆราชแพรเดี๋ยวดูสมเด็จพระสังฆราชพระองค์ที่เท่าไรผมทวนก่อนนะ ศรีสุขมีสุขดอนนาควสุกีเลิกสามนพผู้ชงแพร สำหรับพระองค์ที่สิบสองแห่งกรุงรัตนโกสินทร์ นะครับสมเด็จสังฆราชแพรเป็นสมเด็จพระสังฆราชองค์ที่สิบสองแห่งกรุงรัตนโกสินทร์เป็นแม่กองบาลีสนามหลวงรูปแรก ตั้งแต่ขณะดำรงสมณศักดิ์ที่สมเด็จพระวรรณรัตน์ปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบเอ็ด ถึงพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบสี่ แม่กองบาลีสนามหลวงรูปที่สองนั่นคือสมเด็จพระวรรณรัตน์เฮงเขมจารีเปรียญธรรมเก้าประโยคเนี่ยติดตั้งที่ผมกล่าวแล้ววัดมหาธาตุยุวราชรังสฤษฎิ์ ดำรงตำแหน่งตั้งแต่ปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบห้า ถึง สองพันสี่ร้อย เจ็ดสิบหก แม่กองบาลีสนามหลวงรูปที่สามคือสมเด็จพระสังฆราชเจ้ากรมหลวงวชิรญาณวงศ์ คือสมเด็จพระสังฆราชพระองค์ที่ สิบสามแห่งกรุงรัตนโกสินทร์ แม่กองบาลีสนามหลวงนี่ สองพระองค์แล้วนะฮะ แม่กองบาลีรูปแรกนั่นคือสมเด็จพระสังฆราชแพร สมเด็จพระสังฆราชพระองค์ที่สิบสองแห่งกรุงรัตนโกสินทร์ ส่วนแม่แม่กองบาลีสนามหลวงรูปที่สามนั่นคือสมเด็จพระสังฆราชเจ้ากรมหลวงวชิรญาณวงศ์ หม่อมราชวงศ์ชื่นสุจิตโตฮะประเดชธรรมเจ็ดประโยควัดบวร นี่ สมเด็จพระสมเด็จพระวชิรญาณวงศ์เนี่ยดำรงตำแหน่งตั้งแต่ ท่านดำรงตำแหน่งสมเด็จพระแม่กองบาลีสนามหลวงในขณะที่ดำรงสมณศักดิ์ที่สมเด็จพระวชิรญาณวงศ์นะฮะ ดำรงตำแหน่งตั้งแต่ปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบเจ็ด ถึง สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบแปด สองปี แม่กองบาลีสนามหลวงรูปที่สี่ อันนี้ก็เป็นสมเด็จพระสังฆราชนะครับ ต่อมานะครับ คือสมเด็จพระอริยวงศาคตญาณสมเด็จพระสังฆราชปลดกิตติโสภณมหาเถระเปรียญธรรมเก้าประโยคนาคหลวง เนี่ยดังที่ผมกล่าวแล้วนะฮะ วัดเบญจมบพิตร ท่านดำรงตำแหน่งแม่กองบาลีสนามหลวงรูปที่สี่นี้ตั้งสมัยดำรงสมณศักดิ์ที่พระธรรมโกษาจารย์ แล้วก็พระพรหมมุนี แล้วก็สมเด็จพระวรรณรัตน์เนี่ยคือดำรงตำแหน่งตำแหน่งแม่กองบาลีสนามหลวงรูปที่สี่ตั้งแต่ปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบเก้า ถึงปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสอง อู้หลายปี เนี่ยอันนี้จึงมีที่มาของคำขวัญกล่าวว่าอยากเป็นนักเทศให้ไปอยู่วัดประยูร เพราะมีชื่อเสียงในการอบรมนักเทศธรรมกถึก ตำนานสริกาป้อนเหยื่อมานานตั้งแต่สมเด็จพระพุทธโฆษาจารย์จี ได้รับ สร้อยราชทินานามนั้นว่าพระมหาธรรมกถึกเนี่ยนะฮะ อยากเป็นนักเทศให้ไปอยู่วัดประยูรอยากเป็นเจ้าคุณให้ไปอยู่วัดมหาธาตุก็คือสมเด็จพระรัตน์เฮงเนี่ยฮะเปรียธรรมเก้าประโยคท่านสอน ภิกษุสามเณรเรียบร้อยมากเลย นะฮะ อยากเป็นนักปราชญ์ให้ไปอยู่วัดสัมมยา คือสมเด็จพระพุทธโฆษาจารย์ฟื้นชุตินทรมหาเถระเปรียธรรมเก้าประโยคถ้ามีอบรมมากเหลือเกิน นิมนต์พระมาอบรมเกี่ยวกับการปกครองคณะสงฆ์เนี่ยอยากเป็นมหาให้ไปอยู่วัดเบญนี่แหละครับเป็นที่มาเพราะอะไรแม่กองบาลีสนามหลวงสมัยสมเด็จพระ สังฆราชปลดเนี่ยฮะที่ท่านดำรงสมณศักดิ์พระธรรมโกษาจารย์พระพรหมมุนีสมเด็จพระวรรณรัตน์เนี่ยก่อนเป็นสมเด็จสังฆราชเนี่ย หลายปีนะครับ ยี่สิบสอง ยี่สิบสามปีนะฮะเป็นแม่กองบาลีสนามหลวงยี่สิบสามปี ตั้งแต่สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบเก้าถึงสองพันห้าร้อยสองเนี่ยฮะ นี่นะครับอยากเป็นนักเทศให้ไปอยู่วัดประยูรอยากเป็นนักเจ้าคุณให้ไปอยู่วัดมหาธาตุอยากเป็นนักปราชญ์ให้ไปอยู่วัดสัมพยาอยากเป็นมหาให้ไปอยู่วัดเบญ เนี่ยครับ เพราะฉะนั้น เท่าที่ผมดูมาแล้วเนี่ยครับ สมเด็จพระสังฆราชที่ดำรงตำแหน่งแม่กองบาลีสนามหลวงนี่มีถึงสามพระองค์นะฮะ คือแม่กองบาลีสนามหลวงรูปที่หนึ่งสมเด็จพระสังฆราชแพรสมเด็จพระสังฆราชพระองค์ที่สิบสองแห่งกรุงรัตนโกสินทร์ แม่กองบาลีสนามหลวงรูปที่สาม คือสมเด็จพระสังฆราชชื่น สมเด็จพระสังฆราชพระองค์ที่สิบสามแห่งกรุงรัตนโกสินทร์ แล้วก็แม่กองบาลีสนามหลวงรูปที่สี่คือสมเด็จพระสังฆราชปลด สมเด็จพระสังฆราชพระองค์ที่สิบสี่แห่งกรุงรัตนโกสินทร์ อ่ะต่อมาสมเด็จพระสังอ่าแม่กองบาลีอ่าต่อมาอ่าแม่กองบาลีสนามหลวงรูปที่ห้านะฮะ ต่อจากสมเด็จพระสังฆราชปลดนะ รูปที่ห้าคือสมเด็จพระพุทธโฆษาจารย์ฟื้นชุตินทรมหาเถระเปรียธรรมเก้าประโยค วัดสัมพยา ท่านดำรงตำแหน่งแม่กองบาลีสนามหลวงมาตั้งแต่ดำรงสมณศักดิ์ที่ พระ ธรรมคุณาภรณ์ เข้าใจว่าจะเป็นตั้งแต่สองพันห้าร้อยสองมาเลยนะฮะพระธรรมคุณาภรณ์ พระธรรมปัญญาบดีแล้วก็สมเด็จพระพุทธโฆษาจารย์เป็นสมเด็จก็ยังดำรงตำแหน่งแม่กองบาลีสนามหลวง คือดำรงตำแหน่งแม่กองบาลีสนามหลวงตั้งแต่ปีพุทธศักราชสองพันห้าร้อยสาม ถึงสองพันห้าร้อยสามสิบเอ็ดเป็นที่ฮือฮามากนะครับ เจ้าคุณสมเด็จนักปราชญ์วัดสัมพยานี่เป็นแม่กองบาลีสนามหลวงปีแรกนะครับผมทำอาจารย์ผมอดีตอาจารย์ใหญ่สำนักเรียนพระภคีนาถ พระมหาทรงวสุทันโตประเด็นธรรมเจ็ดประโยคท่านเล่าว่า ในปีแรกที่ท่านเป็นแม่กองบาลีสนามหลวงท่านออก ไม่ตรงเก่งเลยนะครับ เพราะในธรรมบทสมัยก่อนนะก่อนสองพันห้าร้อยสิบเอ็ดจะมีสอบแปดภาคเลยนะไม่มีแยกประโยคหนึ่ง สองหรือว่าปทสามนะธรรมบทแปดภาคเลย หลังสองพันห้าร้อยสิบเอ็ดมาเนี่ยจะมีแยกอยู่ อ่าภาคธรรมบทภาคหนึ่งถึงภาคสี่จัดเป็นประโยคหนึ่ง สองธรรมบทภาคห้าถึงภาคแปดเป็นประเด็นธรรมสามประโยค สองพันห้าร้อยสามนี่ พระธรรมคุณาภรณ์ต่อมารับฐานะเป็นสมเด็จพระราชคณะที่สมเด็จพระโกษาจารย์ฟื้นในวัดสัมพยานะฮะ ท่านออกหลบเก่งนะครับ ท่านออกหน้าแรกของธรรมบทภาคหนึ่งนั่นคือปนามคาถาเริ่มแต่มหาโมหะตโมนเทโลเกโลกันตทัตตาเยนะสัทธมปโชโตชเรโตชติตินามาเรื่อยเลยบางคนไม่ดูเลยฮะตรงนี้ บางคนไปท่านก็บอกว่าท่านต้องเชิญอัฐิบุรพอ่า บุพการีของท่านมาบางสกุลนะบางคน กล่าวไปถึงบุพการีของท่านเลยฮะเรียกว่าด่าเลยก็ว่าก็มี ท่านบอก คนไม่ไหว้ครูจะรู้ได้อย่างไรนี่ท่านก็เป็นหลักนักปราชญ์ของท่าน อันนี้ท่านเอาปนามาคาถานี่เป็นที่ฮือฮา แต่ว่าการศึกษาเจริญรุ่งเรืองมากท่านดำรงตำแหน่งพระแม่กองบาลีสนามหลวงตั้งแต่สองพันห้าร้อย สามถึงสองพันห้าร้อยสามสิบเอ็ด อ่าน่าจะสามสิบ ปีนะครับ ยี่สิบแปดปีหรือยังไงยี่สิบแปด ยี่สิบเก้าปีฮะ ยี่สิบแปดปียี่สิบเก้าปีนี่แหละ ยาวนานนะครับ สมเด็จพระสังฆราชปลดนี่ดำรงตำแหน่ง อ่า สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบเก้าถึงสองพันห้าร้อยสองนี่ก็ตีไป ยี่สิบสามปี นะครับสมเด็จพระพุทธโฆษาจารย์นะฮะดำรงตำแหน่งแม่กองบาลีสนามหลวงรูปที่ห้านะแต่สองพันห้าร้อยสามถึงสองพันห้าร้อยสามสิบเอ็ดนะครับ ก็ยี่สิบแปดปี ยี่สิบแปดปีนะมากมากที่สุดนะฮะถือว่ามากนะ แม่กองบาลีสนามหลวงรูปที่หกคือสมเด็จพระพุทธชินวงศ์สุวรรณสุวรรณโชโต ปริญญาธรรมเจ็ดประโยค วัดเบญจมบพิตรดำรงตำแหน่งขณะ เป็น พระราชคณะชั้นรองชั้น หิรัญญบัตรฮะที่ พระพุทธวงศ์สมุนี แล้วก็แม้เป็นสมเด็จพระพุทธชินวงศ์ก็ดำรงตำแหน่ง แม่กองบาลีสนามหลวงมาตั้งแต่ สองพันห้าร้อยสามสิบเอ็ด ถึง สองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ด แม่กองบาลีสนามหลวงรูปที่เจ็ดนั่นคือสมเด็จพระมหารัชมังคลาจารย์ช่วงวรปุญญมหาเถระเปรียญธรรมเก้าประโยค วัดปากน้ำภาษีเจริญแต่นี่แหละครับแม่กองบาลีสนามหลวงฝั่งมาฝั่ง ข้ามมาฝั่งธนบ้างแล้วนะ ที่กล่าวมาทั้งหมดหกรูปแม่กองบาลีสนามหลวงอยู่ฝั่งพระนครทั้งหมดเลยนะพระอารามอยู่ฝั่งพระนครทั้งหมดเลย เพิ่งมาเป็นรูปที่เจ็ดนะสมเด็จพระมหารัชมังคลาจารย์เป็นแม่กองบาลีสนามหลวง นะครับขณะดำรงสำนักศักดิ์ที่พระธรรมปัญญาบดีและพระมหารัชมังคลาจารย์ตั้งแต่พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบแปด ถึง สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด สามสิบแปด นะฮะ สี่สิบแปด ห้าสิบแปด ยี่สิบปีนะครับ แล้วก็นับแต่ สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด มาเลยนะครับแม่กองบาลีสนามหลวง รูปที่แปด คือพระเดชพระคุณพระพรหมโมรี นะครับสุชาติ ธรรมรัตนะ ธรรมรัตโนนะประเดชธรรมเก้าประโยคนาคหลวง ดำรงตำแหน่งตั้งแต่เป็นพระพรหมโมรีนะฮะถึงปัจจุบันนี้นะครับสองพันห้าร้อยห้าสิบแปดถึงปัจจุบัน ก็คือว่าปัจจุบันนี้ก็ถือว่ามีแม่กองบาลีสนามหลวงมาแล้วแปดรูปนับแต่มีข้อเขียนนะฮะ ที่ผมกล่าวนี่ผมด้วยความถวายความเคารพพระคุณท่านทุกรูปนะฮะที่ออกการพระศาสนาปัจจุบันสำนักเรียนโดดเด่น ที่สุดที่ต้อง เว้นที่จะกล่าวไม่ได้คือสำนักเรียนวัดโมรีโรกยาราม โดยการบริหารบริหารดูแลโดยพระเดชพระคุณ พระธรรม พระธรรมราชานุวัตร นะครับ พระคุณท่าน ได้ขวนขวายนำสามเณรนะปีนี้มีสามเณรนักหลวงถึงหกรูปนะฮะ ประเด็นธรรมเก้าประโยคมากที่สุดในประวัติศาสตร์รัตนโกสินทร์มาเลย สำนักเรียนวัดโมรีโลกยารามสอบประเด็นธรรมเก้าประโยคได้สิบหก สิบห้ารูปนะครับสิบห้ารูป นักหลวงถึงเป็นได้ประโยคเก้าขณะเป็นสามเณรถึงหกรูปนะฮะสำนักวัดโมรีนี่ ยอดสมชื่อเลยนะครับ ก็ได้ทราบว่ามีทายกนิกาอุปถัมภ์การศึกษาอย่างโดยเฉพาะ ได้รับ เอกอัครศาสนูปถัมภก จากพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวด้วยนะครับ แล้วก็ทายกทายิกาหลายท่านข้าบดี เช่นที่ผมทราบมาท่านศาสตราจารย์ดรอุทิศศรีวรรณ อดีตประเรียนธรรมเก้าประโยคสำเนียงนาคหลวงท่านก็ขวนขวาย ถวายทุนการศึกษาแด่ภิกษุสามเณรสำนักเรียนวัดโมรีโรคยารามทุกเดือน จัดมาเก้าปีแล้ว เก้าสิบเก้าครั้งมาแล้ว นันมุทนา นะครับ ทุกท่านก็คงจะเป็นบุญกุศลติดตัวแหละครับ ก็ยุติไว้ได้เพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ